ก็วันนี้เนี่ยทีมงานของ ทีม LINE แอดเนี่ยโค้ชเดอะแก๊งก็คือโค้ชเซียนเดอะแก๊งเนี่ยเขาเป็นแฟนคลับน้องแฟร์กันหลายคน
อืม อืม
เขาเลยมีการฝากคำถามมาถามเยอะแยะเลยนะครับซึ่ง
ได้เลยค่ะ
เดี๋ยวผมกับพี่ต้นนะฮะพี่หนุ่มพี่ต้นเนี่ยจะผลัดกันถาม
ครับ
ซึ่งจะมีเวลาตอบแบบข้อหนึ่ง5 วินาที
โอเคค่ะ
ข้อแรก
มา
แมนยูหรือลิเวอร์พูลครับ
แมนยูค่ะ
ได้ตั๋วไปดูฟุตบอลฟรีที่อังกฤษแต่ไปดูลิเวอร์พูลไปไหม
ไปค่ะ
ไม่หล่อแต่ซิกแพคกับหล่อแต่อ่อนแอครับ
หล่อแต่ on air ค่ะ
ผู้ชายใส่แว่นกับไม่ใส่แว่น
ไม่ใส่แว่นค่ะ
4-4-2 หรือ 4-3-3 ครับ
433ค่ะ
DKR หรือป็อกบาครับ
ป๊อกบาค่ะ
อันเดรสเปเรล่าหรือเจสซี่ลินการ์ด
เปเรล่าค่ะ
โอ้โห
ชอบ indoor แบบล่มๆเงียบๆหรือ outdoor แบบคนมากๆตื่นเต้นดีครับ
เอาดอแบบคนมากๆตื่นเต้นดีค่ะ
คำถามเลยวะ
ถามอะไรวะเนี่ย
เออ
แมนยูชุดเหย้าสีแดงกับแมนยูชุดเยือนสีเนื้อ
แก้วสีแดงค่ะ
แมนซิตี้ได้แชมป์กับลิเวอร์พูลได้3แชมป์
แมนซิตี้ได้แชมป์ค่ะ
คุณน่ะ เนี่ยคุณน่ะ
คำถามนี้
เนี่ยคุณ
อะไรอะไรอะไร
ชงมาเข้
เป็น
คืออะไร
มมากเลยนะ
คืออะไร
เนี่ยคุณเป็นยูไนเต็ดไม่จริงอ่ะ
เอาเหรอ
คนแมนเชสเตอร์เขาไม่ยอมให้ใครมาเหยียบย่ำศักดิ์ศรีในเมืองเด็ดขาด
เอาเหรอใช่เหรอคะ
แฟนแมนยูไม่มีใครอยากให้ลิเวอร์พูล
นะฮะ
อืม
แมนซิตี้ช่างหัวมัน
เมืองเดียวกันเออ
เนี่ยคุณเป็นแมน
แมนซิตี้ช่างหัวมัน
คุณเป็นยูไนเต็ดไฮบริดอ่ะ
ไฮบิ
แล้วถ้าเกิดว่าเอเวอร์ตันเป็นแชมป์กับแมนยูเป็นแชมป์คุณเอาใครครับ
เอเวอร์ตัน
เออ
เออ
เห็นไหม
เอา
ก็เหมือนกันนั่นแหละโธ่
ลิเวอร์พูลไฮบริด
Action แน่ อย่าลืมกดกระดิ่งและ Subscribe ช่อง YouTube The Red War Show ด้วยนะคะ ห้ามลืมนะ กดด้วย นี่